สวัสดีครับทุกท่านยินดีต้อนรับเข้าสู่การพยากรณ์ดวงชะตา ซึ่งเริ่มตั้งแต่เดือนมีนาคม ไปจนถึงกลางปีพ.ศ. 2568 ท่านใดที่เกิดในราศีดังต่อไปนี้รีบเช็คด่วนใครที่เกิดในราศีนี้โหราศาสตร์ดังจากทั่วประเทศไทยได้ทักเตือนอย่างหนักให้ตัวของท่านนั้นเตรียมตัวเตรียมใจ นับจากเดือนนี้เป็นต้นไป ใครที่เกิดในราศีนี้ดวงของท่านนั้นเกิดการพลิกผันครั้งใหญ่ตัวของท่านมีเกณฑ์ที่จะได้รับโชคแบบไม่ทันตั้งตัว ตัวของท่านนั้นมีเกณฑ์จะได้รับรางวัลใหญ่ จากที่ตัวของท่านนั้นเคยดวงตกดวงไม่ดีดวงไม่ขึ้นแต่นับจากเดือนนี้เป็นต้นไป อะไรที่เคยติดขัดอะไรที่เคยเหนี่ยวรั้งตัวของท่านเอาไว้ก็จะมาลายหายไปหมดทุกอย่างตัวของท่านนั้นเตรียมตัวรับมือกันเลยครับ ทุกท่านครับก่อนที่จะเข้าไปรับชมรับฟัง ให้ตัวของท่านนั้นทำพิธีการชำระล้างกรรมเก่า เพื่อต้อนรับโชควาสนาครั้งยิ่งใหญ่ ที่จะเข้ามาหาตัวของท่าน ถ้าหากว่าใคร ที่อยากจะให้ดวงเปิด การงานเปิดการเงินเปิดความรักเปิดชีวิตเปิด ให้ตัวของท่านนั้นกดเข้าไปที่ปุ่ม Super Thanks ที่ด้านล่างของคลิปเพื่อเป็นค่าครูในการทำนายดวง และเพื่อเป็นการเสริมดวงเพื่อเป็นการเปิดประตูเงินเปิดประตูทองเพื่อให้เงินและทองนั้นหลั่งไหลเข้าทุกทิศทุกทาง และที่สำคัญตัวของท่านนั้นอย่าลืมระลึกขึ้นในใจตั้งนะโมสามจบแล้วให้ตัวของท่านนั้นพิมพ์คำว่า พุทธังเป็นเงินธัมมังเป็นทองสังฆังเข้าของไหลมาเทมาอายุวันโนสุขังพลัง มีตังร่ำรวยร่ำรวยสาธุสาธุสาธุ ให้ตัวของท่านนั้นท่องให้ขึ้นใจเลยครับทุกท่าน เป็นคาถาดึงดูดเงินทองเพื่อให้เงินและทองนั้นหลั่งไหลเข้าทุกทิศทุกทาง สำหรับใครที่ได้ยินหรือว่าได้ฟังให้ตัวของท่านนั้นกดแชร์คลิปนี้ออกไป และพิมพ์รับคำทำนายดังๆแล้วสาธุสามครั้ง โอมสาธุสาธุสาธุนับแต่นี้ต่อไปขอให้ข้าพเจ้าดวงเปิดการงานเปิดการเงินเปิด ความรักเปิดชีวิตเปิดข้าพเจ้าจะนำเงินก้อนที่ได้ไปสร้างบุญกุศลสร้างแต่กรรมดี สร้างประโยชน์ให้แก่สังคมต่อไปขอสิ่งศักดิ์สิทธิ์จงประทานพร ให้แก่ตัวของข้าพเจ้าด้วยให้ตัวของข้าพเจ้านั้นมีเงินมีทองเหลือกินเหลือใช้ เหลือเก็บไม่ขาดมือมีเงินใช้ไม่ขาดสายมีช่องทางในการทำมาหากิน ให้ตัวของข้าพเจ้านั้นได้ลายล้อมไปด้วยแต่สิ่งดีๆเป็นลูกรักของสิ่งศักดิ์สิทธิ์เทพทั้งหลายเทวดาทั้งหลาย มีความเจริญรุ่งเรืองเพิ่มพูนต่อไปแบบนี้ไม่เคยจบไม่เคยสิ้น ให้ตัวของข้าพเจ้านั้นร่างกายสุขภาพแข็งแรงสามารถสร้างคุณงามความดีได้ต่อไป ตลอดจนสิ้นอายุขัยนิพพานังปัจจโยโหตุสาธุด้วยเถิน
ทุกท่านครับต่อไปเราไปเช็คดูดวงทางด้านการงานของชาวราศีเมษ ในเดือนนี้กันครับ สำหรับคนที่ทำงานประจำอยู่ จะมีโอกาสใหม่ๆเข้ามาอยู่เรื่อยๆตัวของท่านมีโอกาสได้รับโปรเจกต์ใหญ่ที่สามารถสร้างชื่อเสียงให้กับตัวของท่านได้ และยังมีโอกาสเปลี่ยนสายงานไปสู่อาชีพที่มั่นคงมากยิ่งขึ้นกว่านี้สำหรับงานที่ตัวของท่านนั้นได้ลงมือทำมานานแล้วกำลังเริ่มส่งดอกออกผล นอกจากนี้ตัวของท่านยังอาจได้รับการโปรโมทหรือว่าได้รับโอกาสให้ดูแลโปรเจกต์ที่สำคัญ และสำหรับใครที่กำลังมองหางานใหม่มีเกณฑ์ได้งานที่ดีขึ้นและตรงกับความสามารถของท่าน และที่สำคัญมีแนวโน้มว่าผู้ใหญ่ จะให้การไว้วางใจมากขึ้นหากแสดงความสามารถได้เต็มที่อาจได้รับการขึ้นเงินเดือนหรือว่าเลื่อนตำแหน่งไปสู่ตำแหน่งที่ดีกว่าเดิม และนี่คือวันที่โชคดีที่สุดทางด้านการงานของท่าน วันที่2วันที่4วันที่7วันที่9วันที่12วันที่15วันที่18วันที่23และวันที่27เหมาะกับการประชุมที่สำคัญขอขึ้นเงินเดือน หรือสมัครงานใหม่ และสิ่งที่ตัวของท่านนั้นต้องระวังในช่วงนี้อาจมีความกดดันจากหัวหน้างานหรือว่าเพื่อนร่วมงาน ข้อที่2ระวังปัญหาการสื่อสารในที่ทำงานอาจเกิดความเข้าใจผิดกันได้ข้อที่3ระวังข้อมูลสำคัญรั่วไหลหรือมีคนมาแอบอ้างผลงาน ข้อที่4ระวังเพื่อนร่วมงานที่อาจนำข้อมูลของคุณไปโดยที่ไม่บอกกล่าว และสำหรับเคล็ดลับการเสริมดวงของท่านในเดือนนี้ แนะนำให้ตัวของท่านนั้นทำบุญเกี่ยวกับวัดที่เกี่ยวข้องกับพระปรางเปิดโลก และพระพุทธรูปที่อยู่กลางแจ้งเพื่อเสริมพลังงานทางด้านการงานข้อที่2ทำบุญเกี่ยวกับการถวายหนังสือธรรมะหรือการบริจาคอุปกรณ์การเรียน ข้อที่ 3 แนะนำให้ตัวของท่านนั้นไหว้พระพุทธรูปประจำวันเกิดเพื่อเสริมความสำเร็จในหน้าที่การงาน ข้อที่ 4 ใช้ปากกาสีน้ำเงินหรือว่าสีทองในการเซ็นเอกสารที่สำคัญ สำหรับคนที่ทำธุรกิจส่วนตัวอยู่ ตัวของท่านนั้นมีโอกาสทางธุรกิจเข้ามาแบบไม่หยุดหย่อน ทุกท่านครับช่วงนี้เป็นช่วงเวลาที่ดีในการขยายฐานลูกค้าโดยเฉพาะทางการค้าออนไลน์นอกจากนี้มีแนวโน้มขยายกิจการหรือว่าเปิดตลาดใหม่ และในช่วงนี้มีโอกาสที่ตัวของท่านนั้นจะได้รับโปรเจกต์ใหญ่แบบไม่ทันตั้งตัว นอกจากนั้นลูกค้าเก่าจะกลับมาใช้บริการหรือมีโอกาสทำกำไรจากดีลที่ใหญ่ขึ้น และสิ่งที่ตัวของท่านนั้นต้องระวังในช่วงนี้ การลงทุนใหญ่ๆยังต้องใช้ความรอบคอบอาจมีปัญหาในเรื่องเอกสารหรือว่ากฎหมาย ข้อที่ 2 อาจมีคู่แข่งพยายามเข้ามาตัดราคาหรือว่าดึงลูกค้าของท่านไป และสำหรับเคล็ดลับการเสริมดวงของท่านในช่วงนี้ ข้อที่ 1 ให้ตัวของท่านนั้นทำบุญที่เกี่ยวข้องกับแหล่งน้ำเช่นบริจาคค่าน้ำประปาให้กับวัดสถานสงเคราะห์หรือว่ามูลนิธิต่างๆและให้ตัวของท่านนั้นหมั่นปล่อยปลาเพื่อเสริมความมั่นคงของธุรกิจ ข้อที่ 2 ให้ตัวของท่านนั้นไหว้พระประจำวันเกิดเพื่อเสริมความสำเร็จในหน้าที่การงาน ข้อที่ 3 ใช้วอลเปเปอร์โทรศัพท์เป็นสีเขียวเข้ม จะช่วยดึงดูดโอกาสทางการค้าได้สำหรับคนที่ทำงานฟรีแลนซ์หรือว่างานพิเศษ ตัวของท่านนั้นจะมีโอกาสเติบโตทางธุรกิจมากขึ้น ทุกท่านครับในช่วงนี้จะมีงานเข้ามาเยอะขึ้น โดยเฉพาะจากการแนะนำต่อและยังมีโอกาสทางธุรกิจที่ตัวของท่านนั้นทำอยู่จะขยายโด่งดังไปถึงต่างประเทศ นอกจากนี้สิ่งที่ตัวของท่านนั้นได้ลงทุนมาก่อนหน้านี้แล้วกำลังส่งผลกำไรอย่างมหาศาลในเร็วๆนี้ และที่สำคัญผลงานของท่านในช่วงนี้จะได้รับความสนใจมากขึ้น อาจได้เข้าร่วมกับแบรนด์หรือว่าองค์กรใหญ่ระดับประเทศ และสิ่งที่ตัวของท่านนั้นต้องระวังในช่วงนี้ งานเข้ามาเยอะขึ้นจนไม่มีเวลาพักผ่อนควรจัดสรรตารางให้ดี ข้อที่ 2 ระวังปัญหาที่เกี่ยวข้องกับคู่แข่ง หรือว่าคนอื่นมาแย่งงาน ข้อที่ 3 อาจมีลูกค้าบางรายที่ขอแก้งานมากกว่าปกติ ข้อที่ 4 หลีกเลี่ยงการลดราคามากจนเกินไป เพราะอาจจะส่งผลกระทบในระยะยาวได้ และสำหรับเคล็ดลับการเสริมดวงของท่านในช่วงนี้ ให้ตัวของท่านนั้นทำบุญเกี่ยวกับคนยากไร้หรือว่าบริจาคให้กับโรงพยาบาล เพื่อเสริมพลังงานแห่งความโชคลาภ ข้อที่ 2 วางต้นไม้มงคล เช่น ต้นวาสนา หรือกวักมรกตไว้ที่หน้าบ้าน เพื่อดึงดูดพลังงานทางการงานได้ และนี่คือวันที่โชคดีที่สุดทางด้านการงานของท่าน วันที่ 2 วันที่ 5 วันที่ 12 วันที่ 15 วันที่ 18 วันที่ 22 และวันที่ 25 เหมาะกับการเสนองาน หรือว่าเจรจาต่อรองงาน สำหรับดวงทางด้านการเงินของชาวราศีเมษในเดือนนี้ สิ่งที่ตัวของท่านนั้นจะได้รับในเดือนนี้ ในช่วงนี้ช่องทางการเงินจะเข้ามาดีกว่าปีก่อนแบบหลายเท่าตัว ทุกท่านครับ ตัวของท่านมีโอกาสได้เงินจากรายได้เสริม หรืองานพิเศษที่เข้ามาอย่างต่อเนื่อง และยังมีเกณฑ์ได้รับเงินจากโปรเจกต์ที่เคยลงทุนไปแล้ว ในช่วงนี้ตัวของท่านโคตรโชคดีเลยครับ เพราะจะได้เงินเดือน หรือรายได้จากงานหลักเพิ่มขึ้นแบบเป็นพิเศษ และตัวของท่านมีเกณฑ์ได้รับเงินก้อนจากการลงทุนเก่า หรือว่าการลงทุนใหม่ และนี่คือวันที่โชคดี เรื่องการเงินของท่าน วันที่ 2 วันที่ 5 วันที่ 8 วันที่ 10 วันที่ 12 วันที่ 15 วันที่ 20 และวันที่ 22 และนี่คือสิ่งที่ตัวของท่านนั้นต้องระวังในช่วงนี้ ข้อที่ 1 มีเกณฑ์ต้องใช้เงินไปกับการดูแลสุขภาพ หรือว่าซ่อมแซมสิ่งของที่จำเป็น ข้อที่ 2 ระวังการถูกหลอกให้ลงทุน ในสิ่งที่ไม่มีความแน่นอน ข้อที่ 3 มีเกณฑ์ต้องช่วยเหลือครอบครัวทางด้านการเงิน ข้อที่ 4 อาจต้องใช้เงินไปกับการซ่อมแซมบ้าน รถ หรือว่าอุปกรณ์ที่จำเป็น ข้อที่ 5 มีเกณฑ์ต้องเสียเงินให้กับครอบครัว หรือคนที่คุณรัก ข้อที่ 6 ระวังการถูกโกง หรือเสียเงินเพราะมิจฉาชีพสำหรับเคล็ดลับการเสริมดวงทางด้านการเงินของท่าน ข้อที่ 1 ให้ตัวของท่านนั้นทำบุญเกี่ยวกับถวายสังฆทาน เป็นของกินหรือบริจาคอาหารให้แก่คนยากไร้จะช่วยเสริมโชคลาภให้กับตัวของท่านได้ ข้อที่ 2 ให้ตัวของท่านนั้นพกเหรียญนำโชคหรือว่ากบคาบเหรียญไว้ที่โต๊ะทำงาน ข้อที่ 3 แนะนำให้ตัวของท่านนั้นควรทำบุญเกี่ยวกับเด็กกำพร้าหรือคนยากไร้จะช่วยเสริมโชคลาภทางการเงินให้แก่ตัวของท่านได้ ข้อที่ 4 พกเหรียญจีนโบราณหรือว่าวางต้นวาสนาไว้ที่บ้าน เพื่อเสริมโชคลาภทางการเงินของท่าน สำหรับดวงทางด้านความรักของชาวราศีเมษในเดือนนี้ ดวงสำหรับคนมีคู่ความรักของท่านนั้นจะมั่นคงมากยิ่งขึ้น หากว่าตัวของท่านนั้นมีปัญหาภายในความสัมพันธ์ จะสามารถปรับความเข้าใจกันได้โดยง่ายกว่าเมื่อก่อน และในช่วงนี้มีเกณฑ์ที่ตัวของท่าน จะวางแผนเกี่ยวกับอนาคตร่วมกันเช่นเรื่องบ้านการเงินและการงาน และสิ่งที่ตัวของท่านนั้นต้องระวังในช่วงนี้ ควรระวังคำพูดที่ไม่คิดอาจทำให้อีกฝ่ายรู้สึกน้อยใจโดยที่ไม่ได้ตั้งใจได้ ข้อที่ 2 ระวังปัญหาที่เกี่ยวข้องกับญาติพี่น้องของฝ่ายใดฝ่ายหนึ่ง ข้อที่ 3 ที่สำคัญที่สุดควรให้ตัวของท่านนั้นต้องระวัง เรื่องความลับเช่นการช่วยเหลือครอบครัวโดยที่ไม่บอกคู่รักอาจนำไปสู่ปัญหาใหญ่ได้ ดวงสำหรับคนโสดตัวของท่านมีโอกาสได้พบรักใหม่ที่ดีกว่าเดิมมาก ทุกท่านครับหลังจากที่ผ่านเรื่องราวต่างๆมามากมายนับไม่ถ้วน นับจากนี้เป็นต้นไป จะมีโอกาสพบกับคนที่มีอายุเยอะกว่าหรือเป็นคนที่อยู่ในวงการเดียวกันและคนที่เข้ามานั้นมีแนวโน้มเป็นคนมีความรู้ความสามารถหรือเป็นผู้ใหญ่มากกว่าพิเศษไปกว่านั้นตัวของท่านมีโอกาสเจอคนที่จริงจังและมีความมั่นคงในชีวิต และสำหรับเคล็ดลับการเสริมดวงทางด้านความรักสำหรับคนมีคู่และคนโสด ข้อที่ 1 ควรไหว้พระแม่อุมาเทวีพระศิวะพระแม่ลักษมีหรือพระตรีมูรติเพื่อขอพรเรื่องความรักข้อที่ 2 พกหินโควอสเพื่อเสริมเสน่ห์และพลังแห่งความรัก สำหรับดวงทางด้านสุขภาพของชาวราศีเมษในเดือนนี้สุขภาพของท่านนั้นอยู่ในเกณฑ์ที่ดีมากโรคภัยไข้เจ็บที่เป็นมานานนั้นก็มีโอกาสหาย และทุเลาเบาบางลงกว่าปีก่อนแบบหลายเท่าตัวสำหรับใครที่กำลังมีโรคประจำตัวอยู่ นับแต่เดือนนี้เป็นต้นไปจะเริ่มดีขึ้นมากและสำหรับใคร ที่กำลังนอนโรงพยาบาลอยู่ก็มีข่าวดีเข้ามาในเร็วๆนี้ และสิ่งที่ตัวของท่านนั้นต้องระวังในช่วงนี้อาจมีอาการปวดท้องท้องอืดหรือว่าอาหารเป็นพิษ ข้อที่ 2ระวังปัญหาเกี่ยวกับกล้ามเนื้อไมเกรน และความเครียดจากงาน และสำหรับเคล็ดลับการเสริมดวงทางด้านสุขภาพของท่านในเดือนนี้แนะนำให้ตัวของท่านนั้นทำบุญเกี่ยวกับถวายสังฆทานยาหรือว่าทำบุญเกี่ยวกับโรงพยาบาล หรือบริจาคยาให้แก่ผู้ยากไร้ สรุปภาพรวม ดวงชาวราศีเมษในเดือนนี้ ด้านที่ 1ด้านการงาน มีโอกาสดีแต่ต้องปรับตัวให้ไว ด้านที่ 2ด้านการเงินรายได้ดีแต่ต้องวางแผนใช้เงินให้รอบคอบด้านที่ 3ด้านความรักต้องสื่อสารและเข้าใจกันให้มากขึ้น ด้านที่ 4ด้านสุขภาพ ระวังปัญหาเกี่ยวกับกล้ามเนื้อและไมเกรน ทุกท่านครับนั่นก็จะเป็นทั้งหมดดวงของชาวราศีเมษในเดือนนี้ต่อไป เราไปเช็คดูเคล็ดลับการแก้กรรมของชาวราศีเมษสำหรับใครที่ดวงไม่ดีดวงตก ดวงไม่ดีดวงไม่ขึ้นทำยังไง ก็หาเงินไม่ขึ้นไม่เกินสักที เรามาเช็คดูวิธี หรือว่าเคล็ดลับการแก้กรรมของชาวราศีเมษในเดือนนี้กันครับ
สำหรับเคล็ดลับการแก้กรรมของท่านในเดือนนี้ ทุกท่านครับ บางคนนั้นอาจจะยังสงสัยอยู่ในใจว่าทำไมตัวของเรานั้นก็เกิดในราศีนี้เหมือนกัน แต่ทำไมยังทุกข์ยากลำบากอยู่ นั่นก็เป็นเพราะว่ากรรมเก่าที่ตัวของท่านนั้นได้สร้างมาหลายภพหลายชาติแล้ว ตัวของท่านนั้นยังใช้ไม่หมด จึงทำให้ปัจจุบันนี้ตัวของท่านนั้นยังทุกข์ยากลำบากอยู่ แต่ว่าตัวของท่านนั้นไม่ต้องเป็นกังวลไป เพราะว่าคนที่เกิดในราศีดังต่อไปนี้นั้น เป็นคนที่เหล่าเทวดาและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย ได้ส่งลงมาเกิด และในคลิปนี้เองตัวของอาจารย์นั้นได้รวบรวม เอาเคล็ดลับหรือว่าวิธีการแก้กรรม เพื่อชำระล้างกรรมเก่าและเพื่อเป็นการเปิดดวง หรือเหล่าโหราศาสตร์ท่านเรียกว่าการเบิกบุญเก่าออกมาใช้ที่ผู้คนมากมายได้ทำแล้วและได้เห็นว่า ได้ผลทันตาเห็น ซึ่งตัวของอาจารย์นั้นได้รวบรวมเอา5เคล็ดลับ ถ้าหากว่าใครทำตาม5เคล็ดลับนี้ได้ครบทุกข้อแล้ว ชีวิตของท่านนั้นนับแต่นี้ต่อไป จากที่ตัวของท่านนั้นยังดวงตกดวงไม่ดีดวงไม่ขึ้นก็จะทำให้ตัวของท่านนั้นจากที่ดวงร้ายก็จะกลับกลายมาเป็นดวงดี จากที่ตัวของท่านนั้นไม่เคยได้ไม่เคยมีก็จะทำให้ตัวของท่านนั้นกลับกลายมาเป็นเศรษฐีภายในชั่วข้ามคืนนั่นเองครับ ถ้าหากว่าพร้อมกันแล้วเราไปรับชมเราไปรับฟังพร้อมๆกันเลยครับ เคล็ดลับวิธีการแก้กรรมข้อที่1คือให้ตัวของท่านนั้นทำการขอขมาพ่อแม่ ดูแลพ่อแม่หรือว่าบิดามารดาของท่าน อย่าทำให้พ่อแม่นั้นเสียใจ หรือว่าเป็นทุกข์ใจอย่างเด็ดขาดคอยซื้ออาหารดีๆหรือว่าหมั่นมาดูแลท่านบ้าง วิธีการแก้กรรมในข้อนี้จะทำให้ชีวิตของท่านนั้นเจริญรุ่งเรือง ทำอะไรก็ดีกันไปหมดทุกอย่าง ไม่ว่าตัวของท่านนั้นจะทำการค้าขายหรือว่าจะประกอบการงานอะไรก็จะราบรื่นหมดทุกอย่าง ทำอะไรก็ดีทำอะไรก็ขึ้นก็เกินกันไปหมดทุกอย่าง ถึงแม้ในปัจจุบันนี้ตัวของท่านนั้นจะจน หรือว่าลำบากมากก็จะทำให้ชีวิตของท่านนั้น ร่ำรวยขึ้นมาทันตาเห็นได้ เคล็ดลับวิธีการแก้กรรมข้อที่2คือให้ตัวของท่านนั้นรักษาศีลห้าหรือว่าศีลแปดให้ทำได้ในข้อใดข้อหนึ่ง ไม่ศีลห้าก็ศีลแปดไม่ศีลแปดก็ศีลห้าให้ตัวของท่านนั้นรักษาอย่าให้ขาดแม้แต่ข้อเดียว การแก้กรรมในข้อนี้จะทำให้ตัวของท่านนั้นเป็นที่รักของเหล่าเทวดา เป็นที่รักแก่เหล่ามนุษย์และอมนุษย์ทั้งหลาย ไม่ว่าตัวของท่านจะเดินทางไปที่ไหน ก็จะมีเหล่าเทวดาคอยปกปักรักษาและคอยช่วยเหลืออยู่ตลอดเวลา เคล็ดลับวิธีการแก้กรรมข้อที่3คือให้ตัวของท่านนั้นหมั่นในการให้ทาน ไม่ว่าจะทานให้แก่พระอริยเจ้าทานให้แก่พระสงฆ์ทานให้แก่คนยากไร้หรือว่าทานให้แก่สัตว์อนาถาต่างๆถ้าหากว่าใครที่สามารถทำในข้อนี้ได้ ตัวของท่านนั้นจะมีโอกาสในทางด้านการค้าขายทำอะไรก็เจริญรุ่งเรืองกันไปหมดทุกอย่างเงินจะไหลนองทองจะไหลมาหาตัวของท่านแบบที่ตัวของท่านนั้นไม่ทันที่จะตั้งตัว เคล็ดลับวิธีการแก้กรรมข้อที่4คือให้ตัวของท่านนั้นหมั่นในการนั่งสมาธิภาวนา อย่างน้อยไม่ให้น้อยกว่า5 นาที ยิ่งนั่งนานเท่าไหร่ยิ่งดีถ้าหากว่าใครที่สามารถทำในข้อนี้ได้ จะทำให้ชีวิตของท่านนั้นมีกินมีใช้ไม่ขัดสน เงินจะไหลนองทองจะไหลมาเหล่าเทวดาและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายจะลงมาปกปักรักษาเดินทางไปที่ไหนก็จะเดินทางปลอดภัย เคล็ดลับวิธีการแก้กรรมข้อที่ 5 คือให้ตัวของท่านนั้นหมั่นในการไหว้พระสวดมนต์ ไม่ว่าจะเป็นสวดมนต์เช้าหรือว่าสวดมนต์เย็น ให้ตัวของท่านนั้นหมั่นทำอย่าให้ขาด เคล็ดลับในข้อนี้จะทำให้ตัวของท่านนั้นมีอำนาจวาสนา จะเป็นที่เคารพของเหล่าเทวดา มาร พรหม และหมู่สัตว์ทั้งหลายบนโลกใบนี้และทั่วสากลโลก ทุกท่านครับ ถ้าหากว่าใครที่สามารถทำตาม 5 ข้อนี้ได้ ชีวิตของท่านนั้นจะไม่มีทางลำบากอย่างแน่นอน ถึงแม้ชีวิตในตอนนี้จะจนหรือว่าลำบากมาก แต่ถ้าหากว่าตัวของท่านนั้นได้ทำตาม 5 ข้อ ดังที่ตัวของอาจารย์ได้บอกไปแล้ว ตัวของท่านนั้นจากที่ชีวิตที่เคยร้ายๆก็จะกลับกลายมาเป็นดี จากที่ตัวของท่านนั้นไม่เคยได้ไม่เคยมี ก็จะทำให้ตัวของท่านนั้นกลับกลายมาเป็นเศรษฐี แบบที่ตัวของท่านนั้นไม่ทันที่จะตั้งตัว แบบที่ตัวของท่านนั้นไม่คาดคิดไม่คาดฝันมาก่อนนั่นเองครับ ทุกท่านครับ ขอขอบคุณทุกการติดตาม ขอขอบคุณทุกการรับชมรับฟังนะครับ การทำรายการพยากรณ์ดวงชะตานั้นไม่ได้เจาะจงดวงคนใดคนหนึ่ง แต่เป็นการพยากรณ์เป็นการทำนายตามตำราทั้งหมด และนี่ก็เป็นความเชื่อส่วนบุคคล โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนะครับ สุดท้ายนี้ขออวยพร ให้ทุกท่านที่แชร์คลิปนี้ออกไป ให้ได้พบเจอแต่กับความโชคดี ไม่ว่าจะอยู่แห่งหนไหนก็ขอให้มีแต่ความสุข และสำหรับท่านใดที่กำลังพบเจอกับโรคภัยอยู่ ก็ขอให้หายจากโรคภัยนั้น เงินและทองไม่ว่าจะอยู่แห่งหนไหนก็ขอให้หลั่งไหลมาเทมา เทวดาทุกชั้นฟ้าจงลงมาปกป้องคุ้มครอง ไม่ว่าตัวของท่านจะเดินทางไปที่ไหน ก็ขอให้เดินทางปลอดภัย หมู่มารไม่ว่าจะอยู่นรกขุมไหนก็อย่าคิดที่จะมาใกล้ด้วยเถิน โอมสาธุสาธุสาธุ